สวัสดีครับทุกคน Good morning อันนี้เป็นเวลา แปดโมง แปดโมงนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะมา sound check เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโชว์นี้ อ้าวเจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับ วันนี้หนูแจ่มใสมากเพราะว่าได้นอนพักแบบเต็มที่ ถึงแม้ว่า อะไรนะ อะไรนะ
เออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ขาดหนูตลอดเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
ทุกคนเซตยี่สามสี่
เฮ้ยเหมือนหิมะเลยอ่ะ
เฮ้ยเย็นเย็น อย่าไปอย่าเพิ่งมาเล่นเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน มีหิมะจริงๆตกลงมาด้วย เมื่อกี้โอโบไปยืนแบบขึ้นเพลงมาเลยว่า You are my everything คือแบบ Oh no this song 괜찮아. 오늘 우리 쇼케이스 Yeah. At สยามเซ็นเตอร์ Yeah. ไม่ใช่ showcase ด้วย It's a stage Yeah. สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้กำลังขึ้นหน้าขึ้นผมละ เป็นคนแรกเพราะว่าจะได้มีเวลาไปเติม นี่แหละข้อดีของการขึ้นหน้าคนแรก ถ้าขอพรจากซานต้าได้นะครับ ก็อยากจะขอให้แฟนๆทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับไม่ว่าจะนานแค่ไหนแฟนคลับที่จะอยู่ทางไกลหรือว่าทางใกล้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดแล้วก็เจอแต่เรื่องดีๆนะครับมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาในวันคริสต์มาสนี้ครับ Happy Birthday ไม่ใช่อ๋อ Merry Christmas ครับ อันนี้ตัดใส่เพลงแบบตื้อๆให้หนู ไอ้ยกเฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
พรหนึ่งข้อจากซานต้าครับอะไรอยากขอประตูไปไหนก็ได้ เพราะว่าจะได้แบบเดินทางสะดวก นี่เป็นไงล่ะ ขอพรสุดเท่
วันคริสต์มาสอยากได้อะไรเป็นของขวัญใช่ไหมครับ ของผมผมคิดว่าผมอยากได้ของขวัญเป็น ใช้เวลากับเพื่อนๆมากขึ้นครับผมกับน้องๆให้มีเวลาว่างได้ไปเที่ยวด้วยกัน เป็นการฮิวชีวิตจิตใจของกันและกันครับผม
ก็อยากขออะไรจากซานต้านะครับ เอาจริงก็ไม่อยากขออะไรมากฮะ ก็อยากขอให้โลกนี้สงบสุขไปอีก กาลนาน ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้จะขออะไรด้วยซ้ำอะเอาจริงนะ เพราะว่า
ขอให้พี่มินรวย
ไม่ ขอให้ตัวเองด้วยฮะ
ขอให้อเล็กรวยดีกว่าพี่
เอางี้เราขอให้ทุกคนเลยแล้วกันรวมถึงทุกคนที่ดูอยู่ด้วยรวยนะฮะ นั่นแหละ
ถ้าเฟรมขอพรกับซานต้าได้หนึ่งอย่างนะครับ ก็คิดว่าจะขอให้ตัวเองมีความสุขแค่นั้นพอครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ขอให้มีความสุข
ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วย
ขอให้พี่มินก็มีความสุขด้วยแต่ทุกคนที่เราที่เราคุยอยู่คือซานต้าของเรา เพราะฉะนั้นซานต้าคนนี้จะทำให้น้องเฟรมมีความสุขใช่ไหมครับ
วันนี้ผมได้รับโจทย์มาครับว่าให้ขอพรซานต้าที่หนึ่งข้อ ถ้าสมมติว่าเราขอไปโกงๆเราก็จะขอว่าให้มีพรอีกสักสิบข้อ ซึ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าผมขอพรได้หนึ่งข้อก็ขอให้ภายในปีหน้ากลุ่มของผม แล้วก็ตัวผมเองได้ DEBUT เป็นศิลปินที่ดี แล้วก็เป็นศิลปินที่ทุกคนรัก แล้วก็ยินดีที่แบบว่าอยู่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในวงการ T-Pop ต่อไปก็ขอให้มีคนรักพวกผมเยอะๆครับ
เป็นคำขอที่ดีจริง
ฟังใช่ไหมไอ้เมื่อกี้ก็ฟังอยู่ป่ะ
ถ้าผมอยากขอพรจากซานต้านะครับผมจะขออะไรใช่ไหมโบจะขอกินของอร่อยที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับผมแล้วก็มีเยอะจนแบ่งคนอื่นได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนชอบกินแล้วก็ตอนกินก็จะมีความสุขโดยเฉพาะของที่อร่อยครับ
ถ้าขอได้หนึ่งข้อจากซานต้าใช่ไหมครับ ผมอยากจะขอให้ทุกคนได้กินอะไรอร่อยอร่อยได้พักผ่อนเยอะๆ แล้วก็มีความสุขเยอะๆครับผม
ถ้าเจขอพรจากซานต้าได้หนึ่งข้อนะครับเจก็เจขอให้พี่ทุกคนเนี่ยรักพวกเราทั้ง สิบเอ็ด คนไปนานๆครับก็หวังว่าในอนาคตพวกเราจะปล่อยผลงานดีๆมาให้พี่ทุกคนได้ติดตามอย่างแน่นอนครับอดทนรออีกนิดเดียวเท่านั้นรักพวกเราไปนานๆนะครับ
ถ้าขอพรซานต้าได้หนึ่งข้อจะขออะไรจังว่าตอนนี้ซังน่าจะขอเกี่ยวกับเรื่องเข้ามหาลัยที่อยากเข้าเพราะว่าตอนนี้อยู่ในเฟสที่แบบเตรียมสอบหนักมากอ่านหนังสือสอบหนักมาก
คือโตไม่รู้ว่าจะขออะไรอ่ะ งั้นโตขอนอนดีกว่า
อ่ะตอนนี้อาโปกับยูเป็นไงบ้างจะเข้าไปในงานจริงๆแล้ว
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากคนเยอะมากจริงๆวันนี้แล้วยิ่งอากาศเย็นทำให้เรายิ่งตื่นเต้นเข้าไป
จริงครับ จริงตื่นเต้นจริงอยู่ดีก็ตื่นเต้นแบบไม่ได้ตื่นเต้นแบบนี้มานานแล้วอ่ะก็เป็น feeling ที่น่าคิดถึงดี
มันดีนะมันดีนะ
ใช่มันจะทำให้มันสนุกแหละความตื่นเต้นอ่ะ
ได้ยินข่าวว่าข้างในคนเยอะมาก
อ่า
มารอเราเป็นไงบ้าง
ช่วยได้มากเลย
จริงๆจริงๆอ่ะดีใจแล้วก็อยากให้แบบแฟนๆเก็บเสียงกรี๊ดเอาไว้กรี๊ดพวกเรา
ตื่นเต้นกว่าเดิม ใช่
ใช่วันนี้เราจะทำให้เต็มที่ที่สุด
วันนี้มางานเจว่าเตรียมอะไรเป็นเซอร์ไพรส์แฟน
ก็วันนี้นะครับ เราเตรียมโชว์ เนื่องจากช่วงนี้มันเป็นเทศกาลคริสต์มาสเนาะโชว์จากเราก็จะแบบจะเป็นโชว์ตามเทศกาลก็เพลงที่เราจะเอามาโชว์นะครับก็จะเป็นเพลงธีมคริสต์มาสอ่าก็บอกเลยแล้วกันว่าเป็นเพลง Santa Tell Me ครับผมเดี๋ยวไปรอชมโชว์สนุกๆของพวกเราได้เลยนะครับแบบว่าพวกเรามีคิดท่ากันด้วย
คิดท่าใหม่เลย
ใช่แต่เป็นท่าน่ารักน่ารักง่ายๆก็ใครอยากจะแกะตามแล้วก็เอาไปเต้นก็ได้นะ
ได้ลง TikTok ไง
ใช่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 
Santa, tell me if you there. 'Cause I can give it all away if you won't be here next year.
มีใครอยากกินสายไหมจากจีซังและออตโต้บ้าง เจครับเจอยากกินเจอยากกินเจอยากกินมากครับเจอยากกิน ออตโต้ขึ้นรูปสายไหมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเริ่มออกมาเป็นก้อนแล้ว
ออโต้ไม่ได้ใช้แค่มือออโต้ใช้ใช้เอว ตอนนี้เราก็เสร็จไปกับงานสยามเซ็นเตอร์ Present เซบา X เจ็ดแปดเก้า Cosmic Playground นะครับ
เป็นไงวันนี้สนุกปะ
สนุกมากตื่นเต้น มีหิมะด้วยวันนี้
ก็แบบว่าวันนี้นะครับเราไม่ได้มาโชว์อย่างเดียว เราแบบได้มาพูดคุยแล้วก็มาทำกิจกรรมด้วย
เรามาเล่นด้วย
กิจกรรมที่เราทำก็คือทำสายไหมแล้วก็กินโชว์คนดูนะ
จริงครับลิ้นฟ้าเลยตอนนั้น
ใช่ก็คือไม่ค่อยได้มีงาน ไม่ค่อยได้มีงานอีเวนต์ไหนที่เราได้มากินโชว์
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สนุกที่สุดในโชว์
ไม่เคยได้ทำไงความฝันวัยเด็ก
ก็วันนี้สนุกมากครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่มาหาพวกเรา
จริง
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ
หลังจากนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับกลับไปพักผ่อนแล้วก็ปีใหม่นี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับหาความสุขให้ตัวเองเยอะๆเราหวังว่าเราจะได้มาเจอกันในปีหน้า
เตรียมตัวเจอกันนะ
ตอนเป็นปีที่ปังกว่าเดิมแน่นอน Happy New Year นะครับ
โต๊ะโต๊ะ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะไปทุกคนกราบย่อหนึ่งสองสาม
ย่ออยู่แล้วอ่ะ
ขอบคุณครับ Happy New Year
เจอกันปีหน้า